พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เฮามาเว้าถึงความเป๊ะปังของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในปี5จักหน่อยพี่น้องคะถือได้ว่าเสียงวิหคนะคะ เป็นหยังคือจังได้มาเว้าอีกยายสิทธิ์อยากเว้าว่าก่อนหน้านั้นก่อนจะมาถึงวันนี้นะคะ จากปีแรกจนมาถึงปีที่5เสียงวิหคคือผ่านอะไรมามากเหลือเกินพี่น้อง ผ่านกระแสมาหลายถือว่าเป็นหมอลำที่โดนกระแสมากๆส่วนมากแล้วก็จะเป็นกระแสดราม่าพี่น้อง โน่นนี่นั่นเสียงวิหคคือทำอะไรขึ้นคือเป็นกระแสดราม่าเกือบทุกเรื่อง เรื่องนั่นเรื่องนี้เฮ็ดอีหยังขึ้นก็กลายเป็นประเด็นเฮ็ดอีหยังขึ้นก็กลายเป็นกระแสดราม่า จนสู่ บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนะคะจับมือกันเหนียวแน่นพร้อมคนในองค์กรพี่น้องคะบ่ยอมแพ้ บ่ยอมปล่อยให้ เป็นไปตามกระแสที่คนว่าสู้ยืนหยัดอยู่จนว่ามาเป็นหมอลำที่ถูกเลือกซุมื้อเนี่ยจากหมอลำที่ดราม่ามาเป็นหมอลำที่ถูกเลือกพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้นะคะไปทำการแสดงอยู่ไสกะซ่างพี่น้องเสียงวิหคคือการันตีด้วยผลงานจริงๆ เป็นอีหยังที่น่าประทับใจมากสู้มาจนทุกวันนี้ขึ้นมายืนอยู่เป็นระดับหมอลำระดับแนวหน้าได้พี่น้องน่าภาคภูมิใจความบ่หยุดนิ่งความเป็นตัวของบอสนกพงศกรกับที่บอกเลยว่าสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในปีนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่พี่น้องคะเพราะว่าความปังของหมอลำเสียงวิหคนั่นแหละพี่น้องคะแล้วทางด้านบอสนุนะคะก็ได้ออกมาเปยๆไว้ว่าปังไม่ปังนะพี่น้องคะเบิ่งทีการันตีที่ผลงานแล้วปีนี้พี่น้องบอสนุออกมาเว้าแล้วว่า ปลายปี68สิมีหมอลำใหม่ขึ้นมาเสริมวงการอีกหนึ่งวงพี่น้องคะ นั่นคืออลังการโชว์ของบอสนุบอสนกที่เพิ่นสิได้จัดขึ้นที่ยายสิทธิ์เว้าไปแล้วนะคะอันนี้คือเฮาเอามาประมวลความสู้ความไม่หยุดอยู่กับที่ของทางด้านบอสนุบอสนกเพิ่น บ่ยอมถอยพี่น้องเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆเป็นอีหยังที่ปังมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคพร้อมด้วยองค์กรที่เหนียวแน่นของเพิ่นพี่น้องคะการันตีจากคนที่อยู่นำ บอสนกมาพี่น้อง ไผกะสร้างที่เข้าร่วมอยู่ในองค์กร ออกมาเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น ทำให้พ่อแม่มีอยู่มีกินทำให้เจ้าของสุขสบายขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ได้รับจากหมอลำเสียงวิหคนะคะ เป็นที่น่าประทับใจสำหรับมื้อที่ไปแสดงอยู่ที่โคราชพี่น้อง ลำบ่คันจบ เพิ่นมาจ้างต่อไว้อีก2 ปีซ้อนพี่น้องมึงดู ความปังของเสียงวิหคปานนั้นอีหลีพี่น้องแล้วมื้อเช้ายายสิทธิ์ได้เห็นทางด้านญานุเพิ่นออกมาเว้า เพิ่นเว้าว่า จนว่าได้ปิดเครื่องหนีอ่ะพี่น้อง อันนี้คือการันตีจากบอสนกเลยพี่น้อง บอสนุเลยพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าที่เกิดขึ้นกับเสียงวิหคมีอยู่จริง มาฟังทางด้านบอสนุพี่น้อง ผู้รับงานเสียงวิหคพี่น้องค่ะ จนว่าได้บอกว่าได้ปิดโทรศัพท์หนีเพราะว่ามื้อนั้นได้7งานพี่น้อง มาฟังเสียงบอสนุพี่น้องค่ะว่าบ่ได้คุยพี่น้อง อันนี้คือมาเว้าสู่ฟังถึงความเป็นไปความอลังการ ความยิ่งใหญ่ของเสียงวิหคในปีนี้ มาฟังทางด้านบอสนุเพิ่นเว้าเพิ่นโพสต์คลิปเรียวพี่น้องค่ะ มาฟังค่ะ
เนี่ยมื้อหนึ่งเจ้าภาพโทรมาตั้งแต่เช้าจะมาฮอดแลงจึงเซ็นสัญญาส่งไลน์ส่งหยังไปให้เขาเจ้าเซ็นก่อน
เออ
จะว่าครับจะว่าที่เดือก3 ทุ่มกว่าจึงโทรมาจ้าง
เออ
ประชุมแล้วแล้วโทรมาจ้างเบ็ดเสร็จมื้อนั้นนี่เจ็ดงาน
เออ
พอได้รู้ว่าเจ็ดงานแล้วก็เลยบอกว่ามาดิพอโพสต์งานเรียบร้อยก็เลยโพสต์ในเพจไปว่าขออนุญาตปิดโทรศัพท์ด้วย มนุษย์จ้างไหม <laughs> วันนี้บ่ไหวแล้วเหนื่อยวันนี้ก็เจ้าก็เลยว่า
เออ
ต่อมาก็เจ้าเลยโทรมาจ้างบ้านแม่ก็เจ้าเลยโทรมาจ้างอีกก็เจ้าเลยว่า
เออ เออ
อันกระโทษจะมือเศร้าดีลาเพิ่นมาเมื่อคืนเจ้าโพดบอกว่าเจ้าเศร้าเศร้าหลับงานเดียว
ข่อยดีใจบักคักจะว่าบ่รับ
เจ้าภาพก็เลยว่าอันทุกข่อยรอดจะมาเศร้าจะค่อยได้โทรเพิ่นว่าย้อนเจ้าบอกว่ายังเพิ่นกันเศร้าเศร้าหลับแล้วยังมื้อแลงกันปิดโทรศัพท์แล้ว
เออ
ยังมื้อเช้าจะโทรมาเด้อเจ้าว่าเพิ่นว่าขอทุกข่อยได้รอมันแจ้งมันจะโทรเพิ่น
เออ โคตรกะเลียเนาะ
นี่พี่น้อง อันนี้คือการันตีจากบอสนุคือเรื่องจริงพี่น้องคะเมื่อนั่นได้งานเข้าถึง7งานน่ะพี่น้อง เป็นที่อย่างที่สุดปังอีหลีบ่คันพี่น้องว่า เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร แล้วมื้อคืนพี่น้องคะเป็นจังไดแน่มื้อคืนพี่น้องข้างอำเภอน้ำขุ่นนะคะ จังหวัดอุบลนะคะที่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไปทำการแสดง อันนี้ก็คนหลายบักคักพี่น้องคะมื้อคืนที่ผ่านมาก็คนแน่นคือเก่าคือแน่นทุกเวทีมีอยู่จริง สำหรับเสียงวิหกนกพงศกรอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะคะยายสิทธิ์ได้เอามาประมวลความเป็นไปของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรที่เพิ่นเริ่มต้นขึ้นมาแบบ โอ้ก่อนหน้านั้นยายสิทธิ์เห็นนะพี่น้อง ปีที่3บ่ปีที่3ต่อเข้าปีที่4นี่ ตะเลือโตนอีหลีพี่น้องจะว่าอันใดเนี่ยสำหรับบอสนกจะว่าเลือโตนจะว่าเวทีพังกันหมดเป็นล้านเป็นหลายเด้พี่น้องต่อมาก็จอใหญ่ๆนั่น แตกอีกเท่าใดอีกต่อมาเป็นหยังบัดนี้รถกับพังไฟไหม้รถอีหยังสารพัดพี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกรคือเยอะแยะมากมายจนกลายเป็นจนได้รับฉายาว่าหมอลำดราม่านะพี่น้องหลากหลายพี่น้องบ่ว่าสิรับศิลปินผู้ใดเข้ามาก็เป็นประเด็นเป็นกระแสจนว่า พี่น้องสิ่งหนึ่งที่ยายสิทธิ์อยากเว้า มาเว้าถึงนางเอกนี่แหละกำลังจะพูดถึงนางเอกของเราน้องแพรวธิดาทุกวันนี้ ก่อนหน้านั้นบอสนกรับน้องแพรวเข้ามากับเป็นกระแสดราม่าอีก พี่น้องค่ะอันนี้พี่น้องก็ผ่านมาแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้ยายสิทธิ์มาเว้าถึงความปังของเสียงวิหกกว่าจะมาถึงวันนี้จังซี่พี่น้องว่าเพิ่นผ่านอีหยังมาแน่ผ่านอุปสรรคอีหยังมาแน่นะคะแล้วการที่รับน้องแพรวเข้ามาแรกๆพี่น้องก็ฮู้ว่ากระแสอีหยังเพราะว่ามีอย่างที่ไหน เสียงวิหกจะรับ แบบ นางเอกผมสั้นน่ะมาเป็นนางเอกได้อย่างไร แล้วทุกมื้อนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องขาน้องแพรวธิดาเป็นอะไรที่ทำให้คนทั้งประเทศ หงายตึงสำหรับยายศรีว่าทำให้คนทั้งประเทศหงายหลังเลยแหละคือน้องสวยมากเก่งมาก สำหรับน้องแพรวธิดานะคะโอ้พี่น้องบ่ต้องบอกถึงเลยแพรวธิดาสวยแห้งของหมอลำเสียงวิหก ทุกวันนี้น้องแพรวธิดาเพิ่นก็สู้จากคนที่ว่ากระแสดราม่าที่ว่า รับ นางเอกผมสั้นมาได้อย่างไรสิเฮ็ดได้บ่จังซี่ไหมพี่น้องสิมาเป็นนางเอกได้บ่น้องแพรวธิดาทำให้เห็นแล้วว่าแพรวธิดาทำได้ดีด้วย ในจุดนี้นะคะพี่น้องคะอันนี้คือมาเว้าถึงดราม่าทุกสิ่งอะสำหรับเสียงวิหกที่เพิ่นก่อนน่ะทั้งบอสนุบอสนกคือเก่งมากผ่านทุกอย่างมาได้มายืนหยัดอยู่ทุกมือนี่แบบ ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเสียงวิหกนกพงศกรนะคะพี่น้องคะขอให้พี่น้องแฟนคลับ FC คนที่ฮักเสียงวิหกฮักจังสี่ตลอดไปสนับสนุนจังสี่ตลอดไปนะคะให้กำลังแรงใจพ่อจ๋าย่าจ๋าน้องอาอายสกุณาพรพร้อมด้วยองค์กรหมอลำเสียงวิหกสู่ขู่สู่คนค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ